สวัสดีครับ ก็คลิปแรกของผมนะครับ วันนี้จะมารีวิวกล่อง Merlin Blaster Box ปี 2021 ให้ดูนะครับ ก็ในกล่องนี้ในหนึ่งกล่องจะมีทั้งหมด 7 ซอง ซองละ 4 ใบนะครับ แล้วก็มีซองพิเศษที่เป็น Exclusive อีก 1 ซอง ซองละ 3 ใบ จากกล่องนี้เมื่อวีคที่แล้วผมได้เปรดี้มาทับ 15 ครับ มาดูกัน ว่าจะได้อะไร นี่นะฮะเอาซองนี้ไว้สุดท้าย ซองที่หนึ่งเหนียวมากเลยครับ โอ้เดี๋ยวสลีปไว้นะครับ เควินเดอร์บอย แบรนดอนวิลเลียม กรีซมันรีแฟกเตอร์ เดี๋ยวสลีปไปถ้าเพื่อนๆอยากดูเปิดกล่องไหนลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูซองที่สองเคอร์ติสโจน อัลฟองโซเดวิส คายฮาเวสนะครับ U23 ยังไม่เจอใบรันเลยนะมาแล้วมีสีแล้ว ใช่ไหม สี ยูริเตเลมัน CR7 รันทับ99นะครับ ไม่น่า ได้ราคาเท่าไหร่ แยกไว้ตรงนี้ สลีฟให้พี่โดเขาหน่อย เหลืออีก4ซอง มาคอสอันโตนิโอ ใครคนนี้ไม่รู้จัก เนม่าจูเนียร์ Wizard of the Pitch เป็น โรเบโต ฟิมิโนนะครับ เนมาโอเค ต่อ แดเนียล มานาดีนี ฟาบิโอ วิเอร่า เอดูอาร์ เมนดี้ โอบาเมยอง refractor ครับ อีก2ซอง เซอร์จิโนเดส <coughs> ได้ใบ rookie <coughs> ซองสุดท้ายนะครับ จะได้อะไรได้อะไร <coughs> นี่ rookie ดังๆยังไม่ออกเลยนะเนี่ย วินิซิอุส จูเนียร์ ซองเฮอร์มิน และซองนี้จะมี3ใบนะครับ ได้เลย โว้ มาในซองนี้ โอเค ก็ไม่แย่นะครับ เดี๋ยวมา recap ให้ดู <coughs> ก็คือในหนึ่งซองเนี้ยเมื่อกี้ได้ run number ใบหนึ่ง ทับ199อันนี้ได้ run number 40ทับ199แล้วก็ใบ insert ต่างๆ ได้เบรดี้ rookie card ได้กาเวนเบิร์ชมาใบหนึ่ง หมดแล้ว โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากดู เปิดกล่องไหนลองคอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปหากล่องมาเปิดให้ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย บ๊าย